จะเล่าให้ฟังเรื่องกลยุทธ์การล่าเหยื่อของสิงโตและไฮยีน่า เรื่องราวการล่าเหยื่อของสิงโตและไฮยีน่าในทุ่งหญ้าสะวันนาเป็นดั่งละครชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้น เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด สิงโต ราชาแห่งสัตว์ป่า ผู้สง่างามและทรงพลัง กับไฮยีน่า สัตว์กินซากที่ฉลาดแกมโกง สองเผ่าพันธุ์นี้ต่างมีกลยุทธ์การล่าเหยื่อที่แตกต่างกัน แต่เป้าหมายเดียวกัน สิงโตมีพละกำลังมหาศาล กรงเล็บและฟันที่แหลมคม พวกมันมักจะล่าเป็นฝูง โดยใช้การทำงานเป็นทีมและความแข็งแกร่งของร่างกายเข้าขย่ำเหยื่อ ฝูงสิงโตจะวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงมือ บางครั้งพวกมันจะซุ่มโจมตีเหยื่อจากที่ซ่อน บางครั้งก็ไล่ต้อนเหยื่อด้วยความเร็วและความอดทน สิงโตตัวเมียส่วนใหญ่จะเป็นนักล่าหลัก พวกมันจะใช้ความเงียบและความคล่องแคล่วเข้าประชิดเหยื่อ ก่อนจะปลิดชีพด้วยการกัดที่คอหรือจมูก ในขณะที่ไฮยีน่ามักถูกมองว่าเป็นเพียงสัตว์กินซาก แต่ในความเป็นจริง พวกมันคือนักล่าที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ไฮยีน่ามีขากรรไกรที่แข็งแรงที่สุด สามารถบดขยี้กระดูกได้อย่างง่ายดาย พวกมันล่าเป็นฝูงเช่นกัน โดยใช้ความฉลาดและความอดทนเข้าสู้ ไฮยีน่าจะไล่ตามเหยื่ออย่างไม่ลดละ จนกว่าเหยื่อจะหมดแรง พวกมันยังรู้จักการใช้เสียงหัวเราะอันน่าขนลุก เพื่อข่มขวัญเหยื่ออีกด้วย ความขัดแย้งระหว่างสิงโตและไฮยีน่าเป็นเรื่องปกติ พวกมันแย่งชิงเหยื่อกันอยู่เสมอ สิงโตมักจะขโมยเหยื่อจากไฮยีน่า ในขณะที่ไฮยีน่าก็พยายามจะแย่งชิงซากที่สิงโตทิ้งไว้ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดนี้ทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ต้องพัฒนาปรับปรุงกลยุทธ์การล่าเหยื่อของตนเองอยู่เสมอ การศึกษาเรื่องราวการล่าเหยื่อของสิงโตและไฮยีน่าทำให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของระบบนิเวศในทุ่งหญ้าสะวันนาและความสำคัญของการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่โหดร้าย การเรียนรู้จากธรรมชาติช่วยให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ จะเล่าให้ฟังเรื่องราวของสิงโตและไฮยีน่าในวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจะเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ